รู้ไหมว่าเทฟลอน วัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมหลายประเภท เกิดขึ้นมาได้ด้วยความบังเอิญ ปี 1938 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อรอย เจ พลังเกต กำลังทำงานพัฒนาสารทำความเย็นชนิดใหม่ให้กับบริษัทดูปอง แต่ระหว่างทดลอง เขาบังเอิญเจอสิ่งที่เปลี่ยนโลกวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาลในระหว่างทำงานกับแก๊สที่ชื่อเตตะฟลูออโรเอทิลีน แก๊สในกระบอกกลับกลายสภาพเป็นของแข็งสีขาว โดยไม่คาดคิด โดยของแข็งที่เป็นวัสดุใหม่นี้ คือโพลีเตตะฟลูออโรเอทิลีน หรือที่เรียกกันว่าเทฟลอนนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้เทฟลอนเป็นวัสดุพิเศษก็คือ มันมีแรงเสียดทานที่ต่ำมาก ทนความร้อนสูงสุดถึง 260 องศาเซลเซียส และไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมีใดๆ เทฟลอนถูกนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมที่ต้องการวัสดุแข็งแรงทนทาน เช่น ท่อส่งสารเคมี ซีลแรงดัน และแบริ่งสำหรับเครื่องจักร เทฟลอนจึงเป็นวัสดุที่ช่วยให้โลกอุตสาหกรรมก้าวหน้า เชื่อไหมล่ะว่า ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากความบังเอิญในห้องแลบเมื่อ 80 ปีก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ ได้ที่ Facebook TikTok Ecoseal Thailand